คุณอยากลองสะกดจิตหรือล้างสมองใครดูไหมครับ เล่มนี้เลยครับ จิตวิทยาสายดาร์ก ถ้าคุณเป็นเซลล์นักขายหรืองานที่ต้องพูดกับคน เล่มนี้น่าสนใจมากครับ ผู้เขียนครับได้เอาประสบการณ์จากตอนที่ตัวเองเนี่ยเป็นสุดยอดนักขายตรงนะฮะว่าเทคนิคพูดยังไงให้คนเนี่ยสนใจ พูดยังไงที่จะดึงดูดคนได้ ใช้ได้ทั้งการขาย ใช้ได้ทั้งการ present ครับรวมไปถึงกับใช้ในการเดทได้ด้วยครับ ยกตัวอย่างหนึ่งเทคนิคนะครับเขาใช้เทคนิค เจ็ด สามสิบแปด ห้าสิบห้า ครับ คนน่ะจะสนใจข้อมูลที่เราพูดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับคือสิ่งที่เขาได้ฟังครับ แล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เขามองเห็น นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะเตรียมข้อมูลให้น่าเชื่อถือมากแค่ไหน เรียบเรียงทุกอย่างให้น่าสนใจมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าลุคภายนอกหรือสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ผ่าน มันก็เสียคะแนนไปแล้วถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับบอกเทคนิคนะครับว่าจะพูดยังไงให้คนที่กำลังฟังเราอยู่เนี่ยจำคำพูดของเราได้จำตัวตนของเราได้ แล้วก็มีเทคนิคนะครับสำหรับการเป็นผู้ฟังครับทำให้เขาประทับใจเราตั้งแต่วินาทีแรก วินาทีสุดท้าย จนอยากจะเจอกับเราในครั้งต่อไปครับเป็นการรวมข้อมูลครับเทคนิคยากๆทฤษฎีต่างๆจากหลากหลายเล่มครับมาให้เราอ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย แล้วเอาไปใช้ได้ง่ายด้วยครับหนาๆแบบนี้นะครับเล่มนี้อ่านง่ายมากผมอ่านประมาณวันเดียวก็จบแล้วนะครับเอาเลยครับสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดนะฮะหรือว่าอยากจะรู้ว่าบางคนเนี่ยทำไมพูดปุ๊บแล้วเราเคลิ้มจังเลยเหมือนเขาเล่นของใส่เราจิตวิทยาสายดาร์กครับ